สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้เอต้องบอกก่อนนะคะ ว่าเอไม่ได้พาชมรถนะคะ แต่ว่าจะพาทุกท่านนะคะมาพบกับฟิล์มใสคุณภาพนะคะ ซึ่งตอนนี้ AEY Auto Import ของเรานะคะ เป็นผู้จำหน่ายนะคะฟิล์มใสนะคะ ยี่ห้อ Magnus Pro นะคะค่ะซึ่งมันเป็นฟิล์มนะคะที่ได้รับความนิยมนะคะ ติดอันดับ 1 ใน 30 ประเทศนะคะ ซึ่งการติดตั้งนะคะของเรานะคะจะแตกต่างจากที่อื่น นั่นก็คือว่าเราใช้นะคะการตัดคอมพิวเตอร์นะคะ ตัดสติกเกอร์จากตัวคอมพิวเตอร์เลย ซึ่งจะได้ในเรื่องของความแม่นยำนะคะของตัว body รถนะคะ แล้วก็จะเป็นการที่ลดการใช้นะคะคัตเตอร์ในการกรีดนะคะ ก็คือเอาง่ายๆเลยว่าเราจะใช้คัตเตอร์เพียงแค่ 5%เท่านั้น แต่ตัวนี้มันเป็นข้อดีนะคะ ก็คือถ้าตัดออกจากคอมพิวเตอร์มาแล้วเนี่ย มันจะได้ในเรื่องของความเป๊ะ ความเนียบนะคะ ความละเอียดนะคะ ข้อดีของการแลบฟิล์มกันรอยรถยนต์นะคะ ก็จะช่วยป้องกันสีผิวนะคะ จากรังสี UV ป้องกันคราบกรดในน้ำฝนและคราบฝุ่นละออง ป้องกันรอยขนแมวจากการใช้งาน ป้องกันรอยหินดีดและสะเก็ดยางมะตอย ป้องกันรอยขีดข่วนจากการเฉี่ยวชนเล็กๆน้อยๆนะคะ ป้องกันคราบยางไม้และมูลนกที่ทำความสะอาดได้ยากนะคะ ไม่ให้โดนสีรถค่ะ รักษาความเงางามให้กับสีรถนะคะ สามารถติดชิ้นส่วนภายในเพื่อป้องกันรอยขนแมวตามจุดต่างๆ และสามารถซ่อมแซมรอยขนแมวเองได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อฟิล์มเนี่ยมีคุณภาพยืดหยุ่นนะคะ แลบสติกเกอร์เป็นของ AEY Auto Import ที่เราเป็นผู้จำหน่ายฟิล์มนะคะ คุณภาพของ Magnus Pro นั่นเองนะคะ Magnus Pro เนี่ยเป็นฟิล์มคุณภาพที่ติดอันดับหนึ่งอันดับต้นๆนะคะ ในประเทศไทยเลยค่ะ